สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง playไปเรื่อยของเราอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Guide for New Player EP ที่ 3 นะครับ ตอนนี้เรามาถึงเรื่องเกี่ยวกับการสร้างโทเทมนะครับวันนี้ผมขอพูดถึงโทเทมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว EP ที่ 4 เราจะไปพูดถึงในเรื่องของ วัตถุโบราณกันก่อนนั่นต่อนะครับ แล้วก็อาจไปจบที่ เส้นทางตัวไอประดับตัวนี้นะครับนี่จำชื่อไม่ได้ตาสัญลักษณ์โอเคตาตระกูลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโทเทมก็คือตัวนี้นะครับว่าเราจะสร้างโทเทมได้ยังไงทำอย่างไรถึงจะได้โทเทมแบบนี้มาใส่ ซึ่งปัจจุบันโทเทมถึงแค่ระดับดึกดำบรรพ์นะครับโอเค ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันรายละเอียดอยู่ภายในคลิปนี้ครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าผลิตอุปกรณ์นะครับในหมวดอุปกรณ์แล้วก็หมวดที่ 3 อุปกรณ์อื่นๆนะครับด้านฝั่งซ้ายลงมารองสุดท้ายก็คือโทเทมนั่นเองโทเทมนะครับเป็นไอเทมอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่ม CP ให้กับเราพอสมควรนะครับและยังมีคุณสมบัติที่เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยตัวละครของเราอย่าง 3 ประเภทนะครับประเภทที่1นะครับผมขอพูดถึงโทเทมที่เป็นแกนข้างในก่อนนะครับโทเทมเนี่ยจะประกอบด้วยตัวโทเทมที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็โทเทมที่เป็นแกนนะครับโทเทมตัวแรกที่เป็นอุปกรณ์ที่สวมใส่ข้างในนะครับก็จะเป็นโทเทมแห่งรอยแยกซึ่งโทเทมแห่งรอยแยกเนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของความเสียหายทักษะภูตดำบวก 20% นะครับโทเทมตัวที่ 2 โทเทมรอยแยกเอกภาพนะครับ โทเทมรอยแยกเอกภาพจะเพิ่มในเรื่องของความเสียหายนักผจญภัยแล้วก็ลดความเสียหายจากนักผจญภัยนะครับตัวนี้โทเทมตัวสุดท้ายโทเทมรอยแยกเยียวยานะครับตัวนี้จะ ลดเวลาใช้ซ้ำทักษะนักรบสละชีพ600วินาทีหมายความว่า เมื่อเราโดนโจมตีจากอะไรก็ตามนะครับจนเราอยู่ในสถานะฉุกเฉินจนเกือบปางตายนะครับโทเทมตัวนี้จะทำงานก็คือมันจะ save เรา นะครับก็คือจะดึงเลือดเรากลับมานะครับพูดง่ายๆก็คือสมมุติเราโดน damage จนจะตายเลยโทเทมตัวนี้จะ save ของเราไว้และจะเหลือเลือดให้เราส่วนหนึ่งประมาณ 1 หรือ 2% ประมาณนี้เพื่อให้เรามีโอกาสรอดนะครับแต่ถ้าคุณโดน damage ซ้ำในจังหวะที่โทเทมแห่งรอยแยกทำงานแล้วมาโดนซ้ำอีกทีนึงอันนี้ก็ไม่รอดนะครับอันนี้ก็ไม่รอดนะแต่ว่ามันจะ save ครั้งที่ 1 ของการปางตายครั้งแรกนะครับโอเคทีนี้ เรามาพูดถึงตรงนี้กันก่อนว่าการได้มาซึ่งโทเทมทั้ง3เนี่ยเราจะได้มายังไง เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันการทำโทเทมเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างจากโทเทมรอยแยกสีส้มนี้ก่อนนะครับมันจะเป็น สีส้มแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมมีอุปกรณ์ให้ดู ตัวโทเทมสีส้มตัวนี้หามาได้จากอันนี้นะครับ มันจะมีกล่องโทเทมนะครับมันจะมีกล่องตัวหนึ่งที่เราควรจะสะสมตัวนี้นะครับกล่องโทเทม ซึ่งเมื่อเราได้กล่องโทเทมมาเนี่ยแบบนี้นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องนี้ขึ้นมานะครับมันจะมีให้เราเลือก2อย่าง นะครับตัวแรกจะเป็นโทเทมแห่งรอยแยกซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโทเทมเริ่มต้นตั้งแต่มันเป็นเทวตำนานก่อนนะสีส้มก็จะได้พลังโจมตีพลังป้องกันซึ่งตัวนี้สามารถอัปเกรดได้ซึ่งตัวนี้จะมีคุณสมบัติติดตัวอยู่แล้วก็คือ save ชีวิตเราไม่ให้ตายนะครับทำหน้าที่เหมือนโทเทมรอยแยกเยียวยานั่นเองนะครับทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือโทเทมที่ถูกกลั่นตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบในการใช้ในการอัปเกรดโทเทมแห่งรอยแยกตัวเมื่อสักครู่นะครับซึ่งตัวนี้ จะเป็นตัวที่เราใช้เยอะมากในการอัปเกรด นะครับซึ่งการตีบวกโทเทมแห่งรอยแยกนั้นไม่มีเปอร์เซ็นต์โอกาสในการติดนะครับตีแล้วกู้คืนไม่ได้จะต้องซัดกันยาวๆเลยนะครับจะเอาถึงบวกไหนก็ไปลุ้นเอาเองนะครับ ทีนี้ด้วยความที่มันยุ่งยากนะครับในปัจจุบันนะครับผมขอย้อนกลับไปที่หน้าสร้างวัตถุดิบ เขาก็เลยได้ทำการเพิ่มกล่องโทเทมขึ้นมา สมมุติว่าเราสวมใส่โทเทมแห่งรอยแยกบวกอยู่เท่าไหร่ก็ตาม นะครับสมมุติว่า เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับถ้าเราใส่บวก1อยู่ เราสามารถเอาบวก1นะครับมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างกล่องโทเทมบวก6ซึ่งเมื่อเปิดออกมาเราจะได้บวก6เลย นะครับซึ่งตรงนี้มันจะต้องมีวัตถุดิบคือโทเทมแห่งรอยแยกบวก1นะครับแล้วก็โทเทมที่ถูกกลั่นอีก999อัน ตัวนี้อีก999อันนั่นแสดงว่าเราจะต้องมีกล่องโทเทมทั้งหมด 1,000 กล่องเป็นอย่างน้อย นะครับแล้วก็อย่างน้อยๆก็คือต้องมีอีก1อันมาตีบวกให้ได้บวก1พูดง่ายๆก็คือโทเทมที่ถูกกลั่นเราต้องมี ถ้าตีติดดอกแรกเลยก็คือเราต้องมี 1,000 อันแล้วก็โทเทมอีก1อันนั่นแสดงว่าเราต้องมี 1,001 กล่องเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็เอามาอัปเกรดให้ติดบวก1ซึ่งมันมีโอกาสติดสูงอยู่แล้วนะครับน่าจะ 100% แล้วเอามาแลกนะครับ เป็นวัตถุดิบตัวนี้สร้างกล่องโทเทมรอยแยกบวก6ซึ่งเมื่อเราเปิดออกมาเราจะได้บวก6เลย ทีนี้ถ้าเป็นผมผมจะแนะนำอย่างนี้ว่า เราลองลุ้นตีดูนะครับมันมีโอกาสที่จะตีได้ถึงบวก5ถ้าเราตีได้ถึงบวก5ก็จะมีโอกาสที่จะได้บวก6โดยใช้วัตถุดิบเพียงแค่900อันแต่ทีนี้ มีอันล่าสุดนะครับเราไม่ต้องตีแล้ว เรามีแค่โทเทมที่ถูกกลั่น 1,000 อันนะครับก็เอามาแลกกล่องโทเทมบวก6ได้เลย อันนี้ไม่ต้องอัปเกรดอะไรมี 1,000 กล่องไปเปิดโทเทมที่ถูกกลั่น 1,000 อันเอามาแลกก็จะได้กล่องบวก6มานะครับทีนี้โทเทมเนี่ยเราจะต้องสร้างทั้งหมด3อย่างนะครับ3อย่าง3อย่างนี้นะครับเราจะต้องสร้างทั้งโทเทมแห่งรอยแยกโทสะโทเทมแห่งรอยแยกเอกภาพแล้วก็โทเทมแห่งรอยแยกเยียวยาซึ่งมันจะต้องใช้โทเทมแห่งรอยแยกทั้ง3อันเลย ทีนี้ทำไมผมถึงบอกว่าขั้นต่ำต้องบวก6เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาไม่บวก6กันแล้วเขาจะบวก7บวก8บวกอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันโอกาสติดยากแต่ไม่เป็นไรตอนแรกเราใส่บวก6ไปก่อนนะครับ บวก6นะครับเมื่อเรามีแล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อนะครับ ให้เราเลือกแค่ 3 อันบนนะครับ อัน 3 อันล่างเราเอาไว้แค่สลับอุปกรณ์ อันนี้เอาไว้ใช้ในยามที่เราไม่มีอุปกรณ์เราเอามาสลับได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกไว้ว่าเราต้องมีโทเทมแห่งรอยแยกใช่ไหมวัตถุดิบบวกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ควรจะบวกให้ได้ 6 ก็คือเอามาจากการผลิตนั่นแหละดีที่สุดนะครับ หรือว่าเอาชัวร์ๆนะก็คือผลิต แต่ถ้าอยากจะลุ้นก็ไปตีบวกเอาก็อาจจะใช้วัตถุดิบน้อยกว่า ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีคือลูกแก้วโทสะ วัตถุดิบในการสร้างโทเทม 3 ประเภทจะใช้ลูกแก้วต่างกันนะครับ ซึ่งจะใช้ลูกแก้วโทสะกับโทเทมรอยแยกโทสะ ลูกแก้วรอยแยกเอกภาพก็จะเป็นลูกแก้วเอกภาพ ถ้าเป็นรอยแยกเยียวยาก็จะเป็นลูกแก้วเยียวยา ซึ่งลูกแก้วทั้ง 3 ตัวนี้ได้มาอย่างไร วัตถุดิบในการได้ลูกแก้ว 3 ประเภทนี้จะต้องมีลูกแก้วประเภทนี้ครับ เขาเรียกว่า ลูกแก้วที่ยังไม่ประเมินนะครับ ตัวนี้ครับ ลูกแก้วเวทที่ไม่ได้ประเมินค่า จะต้องมีตัวนี้มานะครับ เอาไปให้ NPC ในเมืองทำการประเมิน ซึ่งมีโอกาสสุ่มได้ลูกแก้ว 3 ประเภท นะครับ เมื่อเราได้มาแล้วถึงจะมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตนะครับ โทเทมแห่งรอยแยก แล้วก็ต้องใช้น้ำแห่งเวทมนต์อีก 900 อันต่อการสร้าง 1 ชิ้น ทีนี้พอเราผลิตสมมติว่าเราได้บวก 6 โทเทมรอยแยกมาเป็นบวก 6 เวลาเราได้สมมติผมจะสร้างโทเทมแห่งรอยแยกโทสะ ผมก็จะได้โทเทมรอยแยกโทสะบวก 6 มาทันทีเลย นะครับ ซึ่งอัตราการพลังโจมตีอะไรพวกนี้มันก็จะเพิ่มสูงขึ้น นะครับ มันก็จะเพิ่มสูงขึ้น ทีนี้เมื่อเราสร้างครบทั้ง 3 อันแล้ว สมมุติว่าเรามีครบทั้ง 3 อันแล้ว แล้วเราจะใช้อันไหนล่ะนะครับ เมื่อเรามีครบ 3 อันแล้ว เราก็ต้องมาทำการผลิตอุปกรณ์ที่ใช้เป็นตัวสล็อตในการใส่โทเทมทั้ง 3 ชนิด ซึ่งการจะผลิตตัวนี้ได้เราจะต้องทำ quest เรื่องราว นะครับ ซึ่งมันจะมี quest อยู่นะครับ quest เรื่องราวจะอยู่ที่มุมซ้ายบนที่เป็นรูปขนนกเห็นไหมครับ แล้วก็มีวงกลมตรงนี้มันจะมี quest อยู่นะครับ ช่วง CP ไม่ค่อยสูงมากประมาณสัก 20,000 นิดๆก็น่าจะทำได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ไปสร้างโทเทมรอยแยกดึกดำบรรพ์ขึ้นมา ซึ่งโทเทมแห่งรอยแยกดึกดำบรรพ์นั้นวัตถุดิบไม่ได้หาง่าย แต่ก็ไม่ได้ยาก นะครับ วัตถุดิบตัวแรกก่อน ต้นกำเนิดเวทมนต์ ต้นกำเนิดเวทมนต์เนี่ยใช้ 100 ชิ้นหาได้จากที่ไหน เรากดตรงนี้ครับวิธีรับมันจะบอกว่าเราต้องไปหาจากที่ไหนบ้าง 1. ฟาร์มในเขตบาเลนเซียภาคตะวันออกเป็นต้นไปจะมีโอกาส drop นะครับ แถวโซนนี้นะครับ เราไปดูเลยเห็นไหมมันจะ drop ต้นกำเนิดเวทมนต์นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา เมื่อเราได้มาอ่ะมันจะมีบอกอีกนะครับ บอกอีก ก็จะมีรอยแยกโกลาหลระดับ 2 ขึ้นไปนะครับฝันร้ายที่บิดเบี้ยวนะครับก็ไปลงประมาณช่วงวันพุธนะครับ แล้วก็หอฝึกฝนระดับโกลาหลนะครับก็คือระดับที่ 3 ซึ่งต้องใช้ CP ตัวหลักน่าจะประมาณ 30,000 กว่าถึงจะไปลงได้นะครับ ต่อมาก็คือไปวิ่งเทรดรันก็มีโอกาสที่จะได้มานะครับแล้วก็ไปลงอาร์โทรก็มีโอกาสที่จะได้มาเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าไปลงบอสโอฟินบอสกามอสนะครับก็จะได้เหมือนกันซึ่ง ไอ้บอส2ตัวนี้ CP ขั้นต่ำคือ 35,000 นะครับ ถ้าจะทำได้จริงๆอ่ะมันต้อง CP ประมาณ 30,000 กว่านั่นแหละเราถึงจะทำโทเทมรอยแยกดึกดำบรรพ์ได้นะครับวัตถุดิบตัวที่ 2 ก็คือหินครอนนะครับหินครอนวิธีได้รับมามี 2 ช่องทางคือซื้อจากร้านค้า กับผลิตในโรงงานแปรธาตุผลิตในโรงงานแปรธาตุนี้ทำอย่างไรอาจเราไปในค่ายของเราก่อนนะครับ เราไปในค่ายแล้วไปที่ โรงผลิตหินแปรโรงผลิต นี่โรงงานแปรธาตุนะครับแล้วไปเลือกทางขวาผลิตโดยใช้คนงาน เลื่อนลงมานะครับ ล่างสุดเลยนี่เห็นไหมมันจะมีหินครอนวัตถุดิบในการผลิตก็คือใช้หินหยาบนะครับ การผลิตนะครับ สมมุติผมใช้ NPC สูงสุด5นะครับการผลิตผมผลิตสูงสุดเลยได้18นะครับสมมุตินะ มันก็จะได้ประมาณ80เม็ดนะครับโดยประมาณจะใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควรอาหารนะครับวันหนึ่งจะ เอาตีไปได้เลยวันหนึ่งจะผลิตประมาณได้35เม็ดโดยประมาณนี้นะครับก็ลองไปคำนวณดูว่าใช้กี่วันถึงจะได้ 1,000 เนาะ โอเค นะครับอ่ะ ทีนี้เมื่อเราได้วัตถุดิบมาครบแล้วนะครับก็จะสามารถผลิตโทเทมแห่งรอยแยกดึกดำบรรพ์ได้เมื่อเราผลิตโทเทมแห่งรอยแยกดึกดำบรรพ์ได้เราจะสามารถใส่สล็อตเข้าไปด้านล่างครบ3ช่องนะครับซึ่งสล็อตนี้นะครับ มันจะทำการคำนวณตามอัตราของช่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวหลักของผมให้ดู ตามอัตราของช่องหมายความว่าอัตราเปอร์เซ็นต์ของการได้รับคุณสมบัติ จะลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่องที่1นะครับด้านบนนะครับช่องที่3จะได้รับพลังโจมตีพลังป้องกันครบเต็ม max เลย แต่พอเข้าช่องที่3จะถูกลดลง70เหลือ 75% ช่องที่3จะเหลือประมาณ 30% นะครับพลังโจมตีพลังป้องกันซึ่งเป็นอัตราลดตามจำนวนความน่าจะเป็นนะครับซึ่งตรงนี้มันจะลดอยู่แล้วแต่คุณสมบัติเสริมอื่นๆยังทำงานตามปกตินะครับ เมื่อเราได้มานะครับเราก็สามารถมาอัปเกรดโทเทมแห่งรอยแยกดึกดำบรรพ์ได้ซึ่งวัตถุดิบในการอัปเกรดก็คือต้นกำเนิดเวทมนต์นั่นเองนะครับหายากมากก็กว่าจะตีบวกได้ก็ต้องใช้เวลานะครับต้องสะสมอัปเกรดนะครับ โอเคนะครับสำหรับการผลิตโทเทมนะครับตั้งแต่โทเทมแห่งรอยแยกโทเทมแห่งรอยแยก โทสะโทเทมแห่งรอยแยก เยียวยาโทเทมแห่งรอยแยกเอกภาพนะครับมาจนถึงโทเทมแห่งรอยแยกดึกดำบรรพ์ก็ใช้ขั้นตอนประมาณนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ พัฒนาตัวละครต่อไปนะครับสำหรับ EP ที่ 3 ว่าด้วยเรื่องของโทเทมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะสุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมนะครับเรือจิโร่โมบายนะครับท้ายคลิปของเรานะฮะบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเราเจอ EP ที่ 4 นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาแนะนำกันนะฮะหากใครกังวลว่าจะเติมเกมยังไงแพ็คไหนคุ้มสุดแพ็คไหนราคาไม่แพงแต่คุ้มค่าสิ่งเหล่านี้จะหมดไปแน่นอนนะฮะเพราะว่าเรามีช่องทางเติมเกมที่ถูกมากๆและคุ้มสุดๆนี่เลยฮะเรือจิโร่โมบายเกมท็อปอัพจิโร่นะฮะสระอีนะเพื่อนๆเดี๋ยวค้นหาไม่เจอเพจนะโดยมีเกมมากมายให้เพื่อนๆเลือกเติมกันแบบจุกๆไม่ว่าจะเป็น Marvel Snap On Your Mark Millennium นะฮะ ROV และ Ragnarok X Summoner Wars และอีกมากมายร่ายกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว และที่สำคัญ rate เติมเกม Black Desert Mobile ก็ถูกแสนถูก ถูกแบบลืมโลกกันไปเลย แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะเพื่อนๆ ปลอดภัยหายห่วง เพราะร้านค้ามีการจดทะเบียนผู้ประกอบการธุรกิจเรียบร้อยแล้ว การันตีไว้ใจได้ หรือเพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามผ่านช่องทาง Line เพจ Facebook เพื่อสอบถามราคาแพ็กเกจที่สนใจกันก่อนได้เลย อย่าลืมแวะไปจัดกันนะครับ